สำหรับคนที่มีกรุ๊ปเลือด B ีนะคะมาดูกันค่ะในกรุ๊ปเลือด B ีนะคะงานวิจัยพบว่าคนกรุ๊ปเลือด B ีค่ะมักจะมีปัญหาในเรื่องของน้ำหนักตัวหรือว่าอ้วนได้ง่ายค่ะเพราะระบบย่อยนั้นเนี่ยสามารถย่อยกลุ่มของโปรตีนได้ดีแต่ย่อยกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตได้ไม่ดีดังนั้นเนี่ยถ้าเผลอไปทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆก็จะมีปัญหาเรื่องของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะในสูตรตํำรับของนิลีน GB นะคะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตร ที่ออกแบบมาเพื่อแก้ไขปัญหาของคุณกรุ๊ปดีโดยตรงเลยค่ะ 1. น,นะคะในเรื่องของภาวะอ้วนง่ายหรือการย่อยอาหารที่ไม่ดีในสูตรตำรับนี้นะคะจะมีสารอาหารไม่ว่าจะเป็นตัวของแอลคาไ t นทและสารสกัด EGCg จากชาเขียวค่ะ 2. ส,สารสกัดนี้นะคะเป็นสารสกัดที่โดดเด่นและมีงน้นใจรองรับว่าช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบการเผาผลาญ ไขมันในร่างกายได้เป็นอย่างดีจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของการอ้วนได้ง่ายในคนกรุปบีได้เป็นอย่างดีค่ะนอกจากนี้นะคะคนกรุปบีเนี่ยยังมีปัญหาในเรื่องของระบบประสาทและระบบสมองด้วยค่ะนั่นก็คือเรียกได้ไงว่าวมักจะมีปัญหาเรื่องของการอักเสบของระบบประสาทหรือการทํางานของระบบประสาทที่ไม่ดีนะคะในสตรตำรับนี้เรามีสารสก,กัดไม่ว่าจะเป็นตัวของชีสแซนด้าเบอร์รี่ค่ะเป็นเบอร์รี่ที่มีหรสชาติ ที่เป็นตัวพิเศษนะคะที่สกัดออกมาเพื่อทําให้มีกระบวนการส่งเสริมในเรื่องของการส่งเสริมการดูแลระบบประสาทลดความเครียดแล้วก็ช่วยบํารุงระบบประสาทได้เป็นอย่างดีดังนั้นนะคะในสูตรตํำรับของนิลีน GB จึงเป็นสูตรตํำรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในเรื่องของทั้งการขับถ่ายการขับสารพิษ ช่วยในเรื่องของการส่งเสริมระบบเผาผลาญบำรุงระบบประสาทและบำรุงระบบสมองรวมทั้งยังช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ